ไปบ้านไหนวะ
จะตายอีกหนึ่ง
กูเจ็บมาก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 
บนหลังคา
โดนเจ็บมาก
น็อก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 
หนีไปนู่นหนีไป
ขับรถที่หลังที่หลัง
ที่ใหม่ที่ใหม่
ไปเลย
ขึ้นมาข้างบนได้
3 วิอ่ะโอ้ยไอ้เหี้ยระเบิด
ข้างบนข้างบนตัวนึงข้างบนตัวนึง สวย
น็อกบนน็อก
อยู่ตรงนู้นตัวนึง
ขึ้นมาละ
ตัวท้าย เฮ้ย อยู่ไหน อ้าวพี่เดียลงมาข้างล่าง ใช่ปะ
มันยึดตรงนี้ไว้
หุ่นยนต์เจ็บหุ่นยนต์โดนเลือด74
ใครยิงวะ
ใช่ใช่
ใครยิงวะ
นู่นนู่นนู่น
มันจะน็อก
นี่นี่นี่ ตัวนี้ตัวนี้ อ๋อนี่นี่นี่
ก็แตกหนึ่ง
ข้างบนเลยมึง
น็อกหนึ่งก็แตกหนึ่งตัวท้ายเอ้ยสองตัว มาฝั่งนี้เอ๊ะมาดักหน้าวงนี่
นี่นี่นี่
มันชุบเพื่อนอยู่
ก้อนหินก้อนหินน่ะ
เจ็บ เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย เจ็บแล้ว น็อกหนึ่งมันชุบกันแล้วอ่ะ
เฮ้ยออกขวา
หลังยิงเราอ่ะ ต้องโถมไหมลอยขึ้นละ
เฮ้ยโดนโดนโดนเข้าหัวเข้าหัว ไปช่วยอยู่
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
อยู่ข้างล่างมาสุดท้าย
เจ็บเจ็บเจ็บแล้วไอตัวโล่เจ็บมาก
ข้างบนข้างบนข้างบน
น็อกละน็อกน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
ข้างบนข้างบนข้างบน
มันชุบเพื่อนอีกแล้วอ่ะ
บนหลังคาบนหลังคา
ไปสวย
จะตาย อยู่ข้างนอกกับผมกับผมกับผม
ตายยัง
อยู่ผมจะตายแล้วก่อแตก ปั๊มก่อน
ไป
อีกที่หนึ่งกันมา
ที่สุดท้าย ไอ้นี่มันล้มไปแล้วนี่หุ่นยนต์เนี่ย
ฮะ
เอายากก่อน
ไอ้เหี้ยเหี้ยข้าวจางฝั่งนู้นอ่ะ เดี๋ยวไปยืมโบเช็ค
เราซิปมาปั๊บแล้วก็ซัดมันเลยเอาหนักๆ
ไอ้เหี้ยติดกำแพง
เอาเอฟโอ้โหจบละเอฟ
โอ้จบแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย แล้วโดนอะไรเนี่ย
อติโดนไง
ปั๊มยากก่อน โอ้ยข้างนอก ข้างนอกพี่นัน <laughs> กูโดนยิงฟรี
น็อกน็อก
ตัวนอกตัวนอกนี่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  ไล่ไล่โคตรเจ็บ
น็อกสอง
อันนี้นี่ไม่หายตัวหายตัวไอ้นี่มิลาดมิลานติมิลานติ
ที่สุดท้ายมาที่สุดท้ายชาร์จ มีมุมโยกไปไหม
นี่เนี่ยตัวนี้มิลาด โอ้ตายป่ะ
วงแรงพี่เดีย
โคตรแรงอะ วงแรงวงแรงตายตาย
ปั๊มอยู่
ก่อแตกก่อจะแตกอะก่อแดงอะก็แตก นี่
เว้ย
โอ้โห
ไอ้นั่นเจ็บโรบ้าโรบ้าเจ็บ ผมมีหมอไม่ใช่โรบ้าหมอไอ้เหี้ย หมอปั๊มอยู่
โอ้เรียบร้อยดิ
กี่ตัว
สอง
สาม
สามโอ้ครบองค์ประชุม
สามดิหมอปั๊มก็สามดิ หมอปั๊มก็สามอะ
<laughs> มีหมอไอ้เหี้ย
โอ้โห
อ๋อไอ้เหี้ย
เละ
ครบองค์ประชุมเลย
ไม่มีคนนะ เจ็บพี่จ้ะ ไป พี่จะซ้ายมาซ้ายมาหลังหลัง
โคโรตี้โคโรตี้นะ
เจ็บ
โคโรตี้นะ
จะตายแล้วเมื่อกี้
ปั๊มก่อน ที่ฝั่งไหน
มิเลต บน เราแดง
หึ
อยู่ไหนวะเวทอยู่ไหน
อยู่ในตึกเราเนี่ยแหละ
ตึกเราล่ะ
ใช่
ไม่เห็นไหม
มีคนซิปขึ้นมา อีเหี้ยยังไม่โดนเลย
ด้านไหน
เราไม่ยิงมันวันนั้น
ยิงอยู่ไม่ตาย
จะไปโดน
ตาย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 
เลเล่ตรงนี้ หรือว่าเลตายแล้ววะ
เวทตายแล้วพี่ยิงตายแล้ว
ตายแล้ว เข้าไม่ทันนะ
อยู่บนตึกเนี่ยอยู่บนตึก
60มีคนโดดลงจากตึกตัวหนึ่ง
ทำยากอะ
ไอ้เหี้ยกระโดดเหววะ ไปไหน
อยู่ไหนอะไม่อยู่ในตึกอ่ะ
ในตึกนี้
อ่ะ
ตายไหม อีกตัวหนึ่งข้างบนสุดชั้นบนสุด
เจ็บเจ็บเวทเจ็บ
บนสุดเลยบนสุดเลย เอามา
เวทตัวเดียวเวทตัวเดียวไอ้โลบ้ายิงตายไปแล้ว
เนี่ย ได้ไหม
หลังทางที่เรามาทางที่เรามา ทางที่เรามาทางที่เรามา
เอ้าแล้วพี่เดียไม่เห็นมันแล้ววะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยมันวาร์ปมา
เจ็บเจ็บหนึ่ง
อือหือ
เจ็บเป็นสองตัวเดียมายัง
ก็ถึงแล้ว
เจ็บเจ็บ มาเย็บป่ะอันเนี้ยของมัน
เฮ้ยโอ้โหตรงผมสามตัวเลยเฮ้ยเอ้ยอีกที่หนึ่งมาอีก
คนละตี้คนละตี้
โอ้โหโคตรเหี้ยเลย
ใส่ปะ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 
อืม
ไปแล้วพี่
ตั้งนานแม่งเสือกไม่ยิงกัน ยิงตอนผมโดดไปอยู่ตรงกลางเลยอะตรงผมอะ
เดีย สองที่นะพี่ ใครอะ <laughs> หนุ่ม
ไม่มีหนีแล้วพี่เดียสายแล้ว
เอาไปนะ
โคตรเจ็บนัดเดียว สุดแมท เออ
อยู่ที่ฟัน
อืม
เดี๋ยวต้องผมสองคน
เก็บเอสได้ไหม เก็บเอสได้ไหม
เช้าละหนึ่ง
น็อก จะตายพี่ก็แตก
อืม สองตีสุดท้ายละตรงนั้นอ่ะ
ไม่ตัวเดียวอันนี้ตัวเดียวอีกตีหนึ่งอยู่ไหนไม่รู้
สองตีสุดท้ายไงก็สองตีสุดท้ายไง
ไม่
กับพี่ตัวหนึ่งแล้วก็อีกตีหนึ่งไง
ใช่มันเหลืออีกตีหนึ่งแต่อีกตีหนึ่งอยู่ไหนไม่รู้มันช่วยเพื่อนแล้วพี่
ไอ้
ที่ไหนวะ
นี่ไงหลังกล้องเนี่ยยิงฟรีเลยเนี่ยยิงดิ ตีใหม่ชุบอยู่เอ้ยอีกตีหนึ่งชุบ อีกตีหนึ่ง อันนี้ตัวเดียวอันนี้เหลือตัวเดียวฮอริซอน แต่ว่าอีกตีหนึ่งกำลังชุบอยู่
โยนของให้เพื่อนโยนของให้เพื่อนว่ะ ชุบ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 เล่นดีกว่า
Every scar tells a story, mate.
ได้เท่ากัน
เนี่ย drop ลงข้างหลังไปเดียว สามตี้นอกวงตี้หนึ่งและข้างล่างเราตี้หนึ่ง
รอได้พี่เดียวจะตกนะ
จะลงอ่ะ
อืม
จะลงก็พอ
อืมลงก็คือตายอ่ะ รอยำอยู่นะ
มีเคเบิล
เฮ้ยโดนหัวไม่ตายวะ
<laughs>
น็อก
อืม140
อันนี้น็อก น้องหนึ่งพี่ คิวไปไหนดิ
ไม่ได้ไม่ได้ใส่เกราะ
หาระเบิดเลย
ชุบแล้วชุบแล้ว
ไหน
โอ้โหเฮียพี่จะ น็อกน็อก
มุมนั้นแหละมุมเดิมอ่ะ อยู่ตรงนั้นแหละ
อุ้ยเฮียรีบไปหน่อย
วืด
ขวาแล้วก็มีเนี่ย
โอ้ซ้ำไม่ได้ เดี๋ยวดิ หลังนั้นละไม่พี่ตะเลิดมาแล้ว เฮีย
<laughs> ตะเลิดไกล
เอามันพี่ เฮ้ยมีคนโยนอันติมา
ล่างยิงฟรี
เฮ้ยตีใหม่มา
เออ
โอ้ยเยอะ
พี่เดอโดนยิงฟรี หากันหากัน
เทเข้าเอาเทน เอา
อืม <laughs> ไอ้เหี้ยเป้านิ่งเกิน
สวัสดีเพื่อน สวัสดีเพื่อนอะ
เป้านิ่งเกินอันเนี้ย
ชุบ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 
อยากฆ่ากวงมากกว่ามึงอะฮะตายไปสองรอบแล้วยังไม่เข็ดนะ
เปลี่ยนปืนเลย
เอ้ยนั่นดึงได้นะมันยิงกันเองมันยิงกันเอง
เปลี่ยนปืนเลย
มันยิงกันเอง
มาพี่มา
เดี๋ยวพี่นันยิงพี่นันยิงก็ได้น่ะ
น่าจะมืดน่าจะมืดไม่
ตัวท้ายตัวท้าย
น่าจะมืดแล้ว
มันยิงกันเสร็จแล้วดิประเด็นอะตัวท้าย
พี่เดียไปปั๊มเลยพี่นันเล่นคนเดียวเอาไป หนึ่งหนึ่งเลย ยิง
นั่นมันชุบสองตัวสองตัว
เชิงหน่อย หามันหาอยู่โอ้ยยิงเอาเรื่องอยู่
อ่ะ
จะตายจะตายถมแล้ว ถมโลดถมโลด
ดีเพื่อน นั่งทำเพี้ยอะไร
<laughs> เล็งเล็งอยู่
ไม่มีให้วิ่งอ่ะ
เอฟเห็น เอฟเห็นจังหวะออกเทนโดดมาหาพี่ไหม
อืมไอ้เหี้ยเป้านิ่งเกินคือแบบมัน
เท่าไหร่ เท่าไหร่ไป โคตรไกล
ไหลแบบเข้าแบบที่วางเป้าคือเข้าเป้าเป๊ะเลยอะ